ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่อง Friendny นั่นเอง วันนี้เนี่ยเราอยู่ใน EP ที่ 2 นะทุกคนในการไต่ rank 4v4 ขึ้นแดงนะทุกคน ก็เรามาเริ่มเลยดีกว่า เริ่มจาก set skill ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ผมกดเริ่มไปแล้ว สุ่ม ID 9 บาท vs 99 บาท อันไหนจะคุ้มกันกันมาดูกันเลยครับ 9 บาทเนี่ยจะได้เกินทุกคนผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เลยไปสุ่ม 99 บาทกันเลยนะทุกคน จะได้เป็น ID อะไรเอ่ย อุ้ย ได้เป็น ID ซองควงครับทุกคน นี่ครับทุกคนเข้ามาก็มีปืนซองควงเพื่อ7ให้เหลืองนะทุกคน เว็บ Nookerzone รับเติมเกมฟรีไฟระบบอัตโนมัติเพียงใช้แค่ UID แถมยังมีรหัสขายด้วยหลักร้อยถึงหลักหมื่นคุ้มๆใครสนใจลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ อันนี้สุ่มทีมมานะครับ เลือกเป็น USB 2 ไปก่อนเลย แล้วก็ซื้อ EP มาเพิ่มความถึกนะทุกคน เรามาอยู่กับใครเนี่ย น้องคิรัว น้องหมิว แล้วก็น้องมะเหมี่ยวหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะทุกคนชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ก็เริ่มตาแรกผมก็วิ่งเข้าไปเลยอุ้ยแล้วดูเหมือนว่าจะมีตัวมาทางด้านซ้ายนะสองตัวแล้วทุกคน อุ้ยสามตัวเลย ยิงลมไปก่อน ขออนุญาตอ้อมหลังไว้อุ้ยเจอตัวทุกคนยิงกันก่อน โอ้โหและ damage อย่างเบา อยู่ไกลด้วยไงแล้วเพื่อนเราล้มไปแล้วครับคนหนึ่ง ไม่ต้องห่วงนะเพื่อนเดี๋ยวเราไปช่วยอุ้ยนี่ไง แตก วิ่งมาโดดๆอย่างนี้ไม่ดูอะไรเลย แล้วดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะทำล้มไปอีกหนึ่งแล้วนะ ตัวไกลยังไงปุ๊บอุ้ยแตกครับทุกคน ตัวเดียวเท่านั้นอุ้ยอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเขียวฟันเลยอ้าวไม่อยู่ ยังไงมาดิมาดิปั๊บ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 โอ้โหเรียบร้อยแตกครับทุกคน ตาแรกเก็บไป3ถือว่าผลงานดีอยู่นำไปก่อน 1-0 ตาที่2ผมก็ซื้อ Kingfisher นะทุกคน เน้นต่ออย่างเดียวนะปืนเนี่ย แต่ถ้ายิงแบบไม่มีเกาะฝั่งนู้นก็แรงอยู่นะ แล้วอัปเดตมาเนี่ยมีไอ้นี้ด้วยเคียวอ่ะท่าใหม่นี่ พุ่งเข้าไปแล้วก็ฟันเลยทุกคน ไม่รู้ว่ามันเท่หรือเปล่า ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ เรามานั่งซุ่มศัตรูกันดีกว่าทุกคน แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ขอไปมีไหมหุ้ยมีว่ะทุกคน ยิงไป ยิง ยิง โอ้โห ล้มหนึ่งจังหวะนี้ผมไม่รอช้าผมชาร์จเลยปาระเบิดดักไปก่อนตัวฝั่งนู้นมี อุ้ย อุ้ย ล้มได้ไงอ่ะ มีตัวอีกเหรอข้างหน้าตรงนั้นมี ยังไง โอ้โห เปิดโคโน่ไปก่อน ดีนะ เปิดโคโน่ทัน ไม่งั้นแตกแน่เมื่อกี้เนี้ย แต่เมื่อกี้งงมากครับทุกคนปาระเบิดไปมั่วๆมันโดนอีกตัวนึงเฉย เฮ้ยตัวหนึ่งพันยาวอยู่นี่ยิงเข้าไปสวยเพื่อน ตัวเดียว ไอตัวที่มันอยู่ฝั่งนู้นน่ะอยู่ตรงนี้แน่นอนมันตั้งไอวอลมาแล้ว ผมชาร์จเลย เคียวฟันโอ้โหไม่โดนคิงฟิเจอร์ยิงเข้าไปยิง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 สวยเพื่อน ก็ 2-0 ครับทุกคนเราได้ปืนอักมาแล้วก็ซื้อกล่องเกาะไปให้เรียบร้อยแล้วก็ทิ้งคิงฟิชเชอร์ไปนะทุกคน ตอนนี้เราจะเล่นแค่ปืนอักเท่านั้น อันดับแรกที่ผมวิ่งมาคือผมวิ่งมาที่ AirDrop นะทุกคน กะว่าจะมาเอาปืนสักหน่อยแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนผมก็เลยมาดุ้มๆมองๆอยู่ พอใกล้เต็มผมก็รีบไปเอาเลยโอ้ได้เป็น snipe ครับทุกคน โอ้ยแต่เพื่อนเราโดนยิงแล้วปาระเบิดเข้าไปถึงไหมน่ะโอ้โหไม่น่าถึงนั่นน่ะ โอ้ยเอาแล้วไงเพื่อนเราล้มไปหนึ่ง ตัวด้านหน้า โอ้โหยิงไม่โดนสวยเพื่อน อุ้ยแล้วตรงนี้อุ้ยอุ้ยตั้งไอ้วอลเพื่อน ยิง อุ้ยตั้งไอ้วอลไม่น่าไหวว่ะทุกคนโอ้โหเรียบร้อยเลย ของเขามันเป็นปืนชาร์จไง ของเรามันปืนระยะไกล สู้ไม่ได้ก็ไม่แปลกจริงไหมทุกคน เขาก็ตีมันเป็น 2-1 แล้ว ก็เอาเป็นอักเหมือนเดิมแล้วกัน ผมพยายามบอกให้เพื่อนในอยู่รวมกันไว้นะคุณ แต่มันก็ยังจะแยกอยู่ มันแยกกันอุ้ยเจอเอ้ยโดนหัวไปหนึ่งล้มเรียบร้อย สามหลบอุ้ยตัวด้านข้างมีเพื่อนยิงให้หน่อยได้ไหมโอ้แล้วเพื่อนทำอะไรไม่ยิงเลยยืนเอ๋ยอย่างเดียวอุ้ยแล้วมันล่วงยังไงแต่ตอนเนี้ยโอ้โห ผมล่วงแทนนะครับทุกคน เป็นการแลกกันไปเลยอ่ะ แล้วเพื่อนอีกคนนึงมันทำอะไรอ่ะมาตรงนี้หน่อย ตัวเดียวเองเพื่อนโม่มันจะมาชกกันแล้ว มาตำแหน่งโอ้โห มาไกลเกินขอมาอีกรอบ นี่ไง ตรงนี้เพื่อน มันชุบกันแล้วโอ้โห ตายตาย ยังไง อุ้ยเอาว่ะ ถือว่า ฝีมือมีฝีมือ ยังไง โอ้โหมีการตั้งไอวอลด้วย โอ้โหตั้งกองไฟแล้วก็ยิงเข้าไปปั๊มเรียบร้อย เล่นงี้ ก็ยังชั่วหน่อย ไอคิรัว เดินทางมาถึงตาสุดท้ายมาดูว่าผมจะ ปิดจ็อบเขาได้หรือเปล่า ตานี้เนี่ยผมจะเล่นสเปซละกัน อ่านว่าสเปซหรือเปล่าลืมไปแล้ว น่าจะใช่นะสเปซสเปซสเปซ โอเค ปึ๊บ เรามีระเบิดน้ำแข็งมังกรด้วย เอาไว้ปาแล้วก็วิ่งเข้าไปชาร์จเลย แล้วมีผมอยู่คนเดียวไง ถือรอเลยถือระเบิดรอเลยตอนเนี้ยนี่ไงมาตัวนึงละปาไว้ก่อน อุ้ยโดนโดนอุ้ยไม่ตายได้ยังไงปุ๊บเรียบร้อย กูมา3ตัวเลยเพื่อน ไม่ไหวแล้วขอพันยาก่อนเพื่อเองบวกกันไปก่อนแล้วกัน ไหวไหวทุกคน โอ้โหลาดเลย เหลือตัวเดียวครับ ชุบก่อนไม่ชุบแล้ว เก็บปืนแล้วยิง ยิงโอ้โหเรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับไต่แรงขึ้นแรงแดง EP ที่2 EP หน้าเนี่ยจะไต่จะไปขึ้นแรงแดงนะทุกคนก็ ฝากคลิปต่อไปนะก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย